มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากข่าวคราวของชาวบ้านนะครับ ซึ่งผมเคยบอกว่าถ้าเผื่อเราจะทำมาหากินกับคนนะครับ จุดอ่อนของคนคือหนึ่งความกลัว ต้องใช้ความกลัว สอง ความโลภนะครับ สาม คือความอยากมีอยากเป็นอยากได้ครับผม สามอย่างนี้ครับเป็นจุดอ่อนของมนุษย์เรานะครับ อย่างเช่นแก๊งตกทองก็อาศัยความโลภนะครับ ถ้าเผื่อข่มขู่เรียกค่าไถ่ก็อาศัยความกลัว ถ้าเผื่ออยากสอบเข้าบรรจุตำแหน่งรับราชการจ่ายเงินจ่ายทองกันก็อาศัยความอยากมีอยากเป็นอยากได้ครับ นี่คือสามจุดอ่อนมนุษย์เรานะครับ ที่ แก๊งคนร้ายมักจะ ใช้แสวงหาประโยชน์นะครับ จากจุดอ่อนตรงนี้ครับ เรามีตัวอย่างนะครับของความโลภครับ ดูแม่ค้าคนนี้ฮะมีความโลภ แล้วก็เสียเงินไปเป็นหลักล้านเลยครับ เพราะความโลภอาจจะโลภอย่างไรทีนี้เราไปดูกันนะฮะ จากทางด้านจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุบลเรา แต่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ก็นำมาบอกกล่าวกันให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับว่า ถ้าเผื่อเราโลภเมื่อไหร่นะครับ ก็เสียเปรียบเมื่อนั้นครับ ตกเป็นเหยื่อเมื่อนั้นครับ ทางผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์ก็มีการรายงานอย่างนี้บอกว่าแม่ค้าเมืองดำเมืองน้ำดำสุดช้ำครับ ถูกหลอกโอนเงินกว่า สามสิบเก้า ล้าน อ้างวิ่งเต้นถอนอายัดเงินฝากหมื่นล้าน ถ้าเผื่อสำเร็จจะแบ่งให้ ห้าพัน ล้านครับ แล้วก็เป็นคนที่ไปหลอกนี่ก็เป็นอาศัยความสัมพันธ์ รู้จักมักคุ้นกัน และก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของจังหวัดนั้นด้วยนะครับ นี่เป็นที่มาครับ โดยเหตุการณ์นี้ครับได้มีการรายงานบอกว่านะครับที่สถานีตำรวจภูธรยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนางอัมพาภูขมานะครับ อายุไม่น้อยนะฮะสี่สิบแปดปีครับแต่ว่าดูหน้าตาอยู่ยังอ่อนอยู่นะแต่ว่าอายุนี่สี่สิบแปดปีแล้วเป็นชาวบ้านดอนกลอยตำบลหนองอีเถาครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นำหลักฐานทั้งเอกสารจำนวนกว่าสองร้อยหน้าพร้อมภาพถ่ายคลิปเสียงและก็สลิปโอนเงินครับเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรยางตลาด หลังจากที่ถูกคนรู้จักกับหลอกให้โอนเงินหลายครั้งครับแต่ก็ยอมโอนไปเพราะว่าความโลภนี่แหละครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ครับสามปีครับรวมเงินที่ศูนย์ไปกว่าสามสิบเก้าล้านโอ้ยจะเอาเงินจากไสมาให้เขายืมครับ โดยทางด้านพันตำรวจโทปฏิวัติ ประวิเศษครับรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนนะครับของสถานีตำรวจภูธรยางตลาดและก็ร้อยตำรวจเอกวิรัตวงศรรองสารวัตรฝ่ายสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรยางตลาดรับแจ้งความครับนะฮะ โดยทางด้านนางอัมพาเองก็บอกว่าก่อนหน้านี้ตนเคยไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศครับโอ้ต่างประเทศนี่ หลายคนนี่อยากย้ายประเทศเพราะเป็นแบบนี้ฮะทำงานอยู่ที่ต่างประเทศครับเก็บเงินเก็บทองได้ครับจึงกลับมาที่บ้านเกิดจังหวัดกาฬสินธุ์และก็มาเปิดร้านขายของชำ การค้าก็เป็นไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาแต่ประการใด จากนั้นปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี่น้อง มีสองสามีภรรยาชื่อว่านายเอและก็นางบีนามสมมติตามท้องเรื่องนะครับ เป็นชาวอำเภอยางตลาดนั่นแหละจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ามาตีสนิทนะครับ เพื่อสนิทคิดไม่ซื่อตีสนิทอ้างว่ารู้จักกับอาจารย์ที่เคยสอนตนตั้งแต่ชั้นประถมครับนี่อ้างคนรู้จัก ตัวเองไม่รู้จักนายเอกับนางบีนะฮะแต่ว่าอ้างว่าคนสองคนนี้รู้จักกับอาจารย์ของตนที่เคยสอนตนตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมศึกษา และก็พาไปพาตัวเองนี้ไปแนะนำกับสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามและก็มีนามสกุลนี่เป็นคนใหญ่คนโตมีชื่อเสียงในจังหวัดมหาสารคามด้วยพอเอ่ยชื่อไปทุกคนจะร้องอ๋อ ทันทีเลยครับว่ารู้จัก ไม่ใช่ว่าแนะนำว่านี่คุณนพพรพันเพลงอ๋อเขาเป็นใครแล้วฮะมึงนะ ขอยืมเงินด่วนครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับเพื่อนำไปวิ่งแล้วก็เต้นครับถอนอายัดเงินจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งมีจำนวนค่อนข้างมาก จากธนาคารแห่งประเทศไทยครับโดยจะขอยืมเพียงแค่เจ็ดวัน Only seven day ครับเพียงแค่เจ็ดวันและจะคืนให้ในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คงแน่นอนถ้าเปิดยืมเงินนะครับก็คงจะต้องมีการหลอกล่อว่ายืมนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะสร้างความตายใจสร้างความโลภนะครับแต่ว่าข่าวนี้คือเจ้าตัวไม่บอกครับว่าเขายืมเงินแสนแปดหมื่นบาทและตัวเองจะได้อะไรเป็นผลตอบแทนนะครับ ตนเองก็เห็นอ้างว่ารู้จักกับครูของตัวเองนะครับ ก็เลยนัด กันที่ปั๊มที่สี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดครับมีการลงนามบันทึกให้ยืมและก็กำหนดวันส่งคืนวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทางด้านคุณอาภาบอกว่าสาเหตุที่ตนให้สองสามีภรรยาชาวมหาสารคามกู้ยืมเงินไปก็เพราะว่าเชื่อใจ นะเพราะว่าเชื่อใจนายเอกและก็นางบีซึ่งเป็นคนที่ รู้จักกับอาจารย์ที่ปรึกษาของตนตั้งแต่สมัยชั้นประถมครับและก็เห็นอกเห็นใจคนเดือดร้อนครับต้องการเงินจึงไม่คิดอะไรมากเงินซ้ำนี่มันซะไม่คิดอะไรมากเป็นเท่ากับคิดหน้าคิดหลังแล้วแสนแปดอันนี้บอกว่า ไม่คิดอะไรมากประท่าน แต่พอถึงกระโดดวันคืนเงินฮะสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามคู่นั้นครับก็พยายามบ่ายเบี่ยงอ้างว่าเงินที่ยืมมาจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทยังไม่สามารถถอนอายัดได้เนื่องจากว่าเงินในบัญชีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านครับ นอกจากธนาคารแห่งชาติจะอายัดไว้แล้วก็ยังมีปปงกำลังตรวจสอบและก็อายัดไว้ด้วยครับ เป็นหมื่นล้านเลยนะครับผม ก็เลยบอกว่าบ่ายเบี่ยงยังถอนไม่ได้เหมือนกันครับผม จนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับได้มาขอยืมอีกรอบหนึ่งครับอีก สามแสนแปดหมื่น บาทเงินเก่าแสนแปดก็ยังไม่คืนนะครับยังหน้าด้านมายืมอีก สามแสนแปดหมื่น บาทครับ เพื่อไปวิ่งเต้นครับให้เจ้าที่ปปงทำการถอนอายัดให้เพราะว่าบัญชีในเงินในบัญชีมีเงินมากเหลือเกิน อาจจะเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติครับ ซึ่งสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าหากให้ยืมนะครับจะให้ค่าตอบแทน ถ้าถ้าเผื่อให้ยืม สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับถ้าเผื่อถอนอายัดออกมาได้จะให้ค่าตอบแทนเพราะว่าเงินในบัญชีนี้เป็นหมื่นล้านจะให้ตัวเองนี่ สองพันห้าร้อย ล้านบาทครับเบ้ยครับ เงินแสนแปดนี่บ่มีบ่มีปัญญาคืนมายืมอีก สามแสนแปด แล้วบอกว่าถ้าได้ เงินคืนมาเนี่ยจะให้ สองพันห้าร้อย ล้านเบ้ยท่านนี่ก็ตาเหลือกเลยครับพี่น้องเอ๋ย ตนหลงเชื่อครับแล้วก็เบิกเงินสดมาให้ทันทีทันควันณบัดดลครับนั่นปานนั้นได้เดี๋ยวนี้โอ้ยคนเฮาเนาะ แสนแปดบ่ได้เข้ามาตัวอีก สามแสนแปด ยังเสือเขาอยู่โอ้ย <laughs> จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ ทางด้านนางอาภากล่าวว่า ข้อมูลสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามนี้ครับตนไม่เคยรู้จักเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องกลางเบื้องบนเบื้องล่างแต่ประการใดแต่ว่าเพราะว่ามั่นใจครับสองสามีภรรยานายเอกับนางบีนี่ครับชาวกาฬสินธุ์ครับที่อ้างว่ารู้จักกับอาจารย์ของตนเองนะครับแล้วแล้วก็เห็นนามสกุลว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในจังหวัดมหาสารคามถ้าเผื่อเออคุณพรอ้างชื่อคุณพรอย่างนี้ครับนามสกุลนี้ก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีไม่มีชื่อเสียงไม่มีเครดิตในสังคมนะครับก็คงจะไม่ให้ยืมแต่นี่เขาอ้างว่าโอ้โห นามสกุลครับโด่งดังครับประกอบกับมีการป้อนข้อมูลให้ตนทราบว่าสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามฝ่ายชายนี่นะ เป็นลูกชายของแม่เลี้ยงฐานะร่ำรวยมากระดับเศรษฐีอยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ครอบครัวเนี่ยจะโอนเงินมาให้ลูกชายครับแต่เนื่องจากว่าเงินในบัญชีมีจำนวนมากจึงถูกถูกอายัดไว้ครับไม่สามารถถอนออกมาได้ จึงต้องมาหยิบยืมเงินครับเพื่อนำไปวิ่งเต้น เจ้าที่ปปงให้ถอนอายัดตนเองก็เลยหลงเชื่อเพราะว่าความโลภนี่แหละครับอยากจะได้เงินครับ สองพันห้าร้อย ล้านนี่ครับ หลังจากให้ยืมเงินไปแล้วนะครับสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามก็ยังติดต่อหน้ามึนหน้าด้านมาอีกครับ มาขอยืมเงินตนนี้ก็หลายครั้งอ้างว่าจะเอาไปวิ่งเต้นปปงน่ะธนาคารชาตินำนำเงินออกมาให้ได้ครับโดยมีสองสามีภรรยาชาวกาฬสินธุ์เป็นผู้ประสานงานพร้อมกับยื่นข้อเสนอเพิ่ม ค่าตอบแทนจากเดิมจะให้ สองพันห้าร้อย ล้านครับ เพิ่มเป็น ห้าพัน ล้านเลยบ้ยครับผม ตนเองก็หูผึ่งแล้วครับผมเอาอีกแล้วครับหลงเชื่ออีกครับโอนเงินไปให้หลายครั้งครับครั้งละประมาณ สี่แสน ถึง หนึ่งล้านบาท ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดรุ่ยมาครับ โอ้โหเรียกว่า แม่หลงเชื่อแบบยั่งยืนนะครับหลงเชื่อแบบซ้ำซากครับจะบอกว่าฉลาดน้อยหรือว่าโง่ก็ใช่ที่ครับเอาเป็นว่าหลงเชื่อด้วยความโลภไปแล้วกันแบบยั่งยืนครับจนครั้งสุดท้ายครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้นำโฉนดที่ดินของตนและก็ของญาตินี่ไปจำนองกู้เงินธนาคารนำเงินมาให้แก่สองสามีภรรยาคู่นี้อีกครับรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่ต้นจนจบครับที่ว่าโง่แบบยั่งยืนนี่ครับ รวมแล้วสามสิบเก้าล้านบาทครับบ้าอุ้ยครับ เขาตัวอยู่สามปีเสื้อมาโดยตลอดเบิดเงินไปสามสิบเก้าล้านปัดเถอะ นางอาภาบอกว่าโอ้ยคุณพรอย่ามาหาตำหนิตีเตียงกันใด ความอยากมีอยากเป็นอยากได้นี่ล่ะคุณพรบ่เคยเจอเนาะก็ว่าผู้อื่นถ้าเจอกับตัวเองนี่โอ้ยเนาะเขาว่าจ่ายตั้ง ห้าพัน ล้านพันนี่นี่ ไม่ฉุกคิดเลยนะครับว่าขนาดแสนแปดหมื่นยังส่งคืนไม่ได้ครับ ท้ายที่สุดแล้วคุณอาภาก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สาเหตุที่ตนปล่อยให้ล่วงเลยมานานถึงสี่ปีครับและค่อยตัดสินใจมาแจ้งความในวันนี้เพราะว่ายังมีความหวัง ว่าจะได้ค่าตอบแทนจากสองสามีภรรยาคู่นั้น ห้าพัน ล้านปัดเถอะ นะครับหรือไม่ก็ได้เงินของตนคืนก็ยังดีครับแต่สุดท้ายครับหวังสิ่งใดก็ได้แต่สิ้นหวังนะครับ สิ้นแรงพลังนะครับ สุดสุดท้ายแม้แต่สลึงเดียวก็ยังไม่ได้เลยครับผม นั่น ล่าสุดนี้ทราบว่าสองสามีภรรยาชาวมหาสารคามนั้นมีหมายจับในหลายท้องที่ครับจึงรู้ว่าตนเองถูกหลอกครับ และก็ไม่ได้เงินคืนอย่างแน่นอนจึงนำหลักฐานที่มีอยู่เข้ามาแจ้งความเพื่อให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาอย่างถึงที่สุดนะครับ จึงนำหลักฐานที่มีอยู่เข้าแจ้งความครับ เพียงแค่ต้องการเงินคืนและก็ไม่ให้ไปก่อเหตุหลอกลวงคนอื่นให้เดือดร้อนอีกครับคาดว่าจะมีผู้เสียหายถูกหลอกในลักษณะเดียวกันกับตนแบบตนนี้หลายรายครับคาดว่าความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยล้านบาทเฉพาะตัวเองก็ยังสามสิบเก้าล้านเข้าไปแล้วครับ ทางด้านร้อยตำรวจเอกวิรัตวงศรนะครับนางฟังก็ยิ้มเปื่อยๆไปเนาะ บอกว่าโอ้ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็จะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปเพราะว่าต้องฟังความรอบข้างนะครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของผู้เสียหายไม่รู้ว่าสองสามีภรรยาจะว่าอย่างไรทางด้านผู้ที่มากู้ยืมจะเป็นอย่างไรแต่ว่าหลักฐานตอนนี้เพียบนะครับผม นี่คือความโลภนะครับความโลภใช้ความโลภในการแสวงหาประโยชน์จากพี่น้องประชาชนครับ หลายคนคงเคยมีการรับสมัครเพื่อนนะครับเป็นชาวต่างชาติเคยไหมฮะ เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ พอพูดคุยกันสักระยะหนึ่งก็บอกว่าจะมี การโอนเงินมาให้ โอนทรัพย์สินมาให้นะครับแต่ว่าอยากให้ทางนี้โอนเงินไปให้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทำภารกิจทำธุรกิจธุรกรรม และก็จะโอนเงินมาให้ครับ เป็นเงินหลายหมื่นล้านแบบนี้ครับมาลงทุนอยู่ที่เมืองไทยเราแต่ขอค่าดำเนินการก่อนจากเราครับเป็นเงินแสนบาทแบบนี้ครับเคยไหมครับแบบนี้ครับนี่ลักษณะคล้ายคลึงกันเลยครับ นั่นคือใช้ความโลภของคนผมเองก็เคยนะฮะเคยเจอ นี่คือรับ เคยรับกับคนต่างชาติอยู่คนหนึ่งนะครับบอกว่าอยู่อังกฤษแต่เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เข้ามาพูดคุยตอนนั้นผมเพิ่งเล่น Facebook ใหม่ๆนะครับก็พูดคุยกัน พูดไปพูดมาปรากฏว่าขอยืมเงินครับ บอกอ้างว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็สามีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับขอความนะฮะ ผมก็เลยบล็อกเลยนะครับ บล็อก นี่ปรากฏการณ์อย่างนี้แล้วก็รวมทั้งในส่วนของอุบลเรานี่ก็เคยเป็นข่าวนะครับที่มีการล่อลวงกันแล้วก็ฆ่ากันตายอยู่ที่โรงแรมครับ ก็อาศัยความโลภความกลัวนะครับความอยากมีอย่างเช่นการหลอกเข้ารับราชการสอบบรรจุ หรือว่าหนีหนีทหารแบบนี้ครับหรือหนีคดีแบบนี้ครับ ทั้งหมดนี้ครับ นี่คือจุดอ่อนของมนุษย์เราครับ ก็เคสนี้ก็คือใช้ความโลภครับ หลอกลวงว่าจะให้เงินถึง ห้าพัน ล้านแล้วก็ยังเชื่อด้วยนะครับไม่ฉุกคิดเลยว่าขนาด หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับเขายังไม่มีปัญญาส่งคืน นะครับ แล้วก็เป่าลมเป่าหูไปทีนี้ครับ ตามเอ่อตามชนบทนะครับจะมีเคสจากนี้บ่อยมากครับผม นะฮะมีเคสแบบนี้บ่อยมากผมก็เลยเลือกนำเสนอข่าวนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับอย่าให้ใครยืมเงินอย่างเด็ดขาดครับ ถ้าเผื่อให้ยืมไปอย่างเช่นเขาขอยืม ห้าพัน อ่ะก็ตัดไปเอามีอยู่แค่พันเดียวเอาไปโหลดนะครับผมก็คือเหมือนกับตัดรำคาญพูดง่ายๆนะครับผมไม่หวังได้คืนแล้วล่ะพูดง่ายๆอ่ะไปที่ทางด้านผู้ที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับมีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถึงการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และชิ้นส่วนระดับโลกคุณเลือกได้รับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี แล้วล่าสุดนะครับเสียแจ้ครับ คุณไพบูลย์คำศรีครับ ตอนนี้นะครับได้มีการให้บริการเพิ่มเติมเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส เปิดบริการทุกวันเลยนะครับสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็น เป็นการให้บริการอย่างครบวงจรนะครับมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและก็ที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนครับ เห็นไหมฮะ รถมาเงินมาเอกสารมานะครับ แค่นี้ทางอุบลสวิตบริหารจัดการให้ครับ บริหารจัดการก็เรียบร้อยโทรแจ้งให้มารับเอกสารคืนได้ครับนี่ง่ายฮะตอนนี้เป็นตรอไปแล้วนะฮะอุบลเซอร์วิสครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านกังวลใจกลัวตัวเองมีเป็นโควิด สิบเก้า นะครับญาติมาเยี่ยม ก็กังวลใจว่าจะนำเชื้อมาติดหรือเปล่านะครับบางคนนี่ก็เรียกว่าขังตัวเองภายในบ้านเลยนะครับ ทีนี้ก็มีคนมาหาลูกมาอาศัยอยู่ด้วยญาติมาอาศัยอยู่ด้วย กังวลใจครับพาไปตรวจครับผมที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรา เขาเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของอีสานใต้ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ว่าสามารถตรวจหาโควิด สิบเก้า ได้ เขามีวิธีการตรวจด้วยกันสองวิธีนะครับหนึ่งคือ Rapid Test เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็จากโพรงจมูกครับรู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าการตรวจแบบนี้มีข้อจำกัดเพราะจะต้องมีการติดเชื้อมาแล้ว หกถึงเจ็ด วันจึงจะตรวจเจอครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการกักตัวเห็นว่ากักตัวสิบสี่วันก็เหตุนี้แหละครับตรวจครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองมักจะเจอครับ วิธีที่สองเขาเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรง จากทางด้านจมูกและก็คอครับรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมง ถ้าเผื่อเราติดมาตรวจเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นครับ ถ้าเผื่อตรวจแบบแพ็คคู่นะครับ จ่ายเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับ ราคานี้คือรวม ค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วนะครับตรวจสอบได้นะฮะสอบถามได้ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานี ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีมั่นใจกับอุบลการแว่น